สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆ ทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนสงบจิตสงบใจ ที่จะเข้ามาฟังพระคำขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 4 ธันวา เพราะความคิดของเรา ไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของเจ้าไม่ใช่ทางของเรา เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า ในยามที่เจ้าเข้ามาหาเรา จงจำไว้ว่าเราคือผู้ใด จงอัศจรรย์ใจกับความจริงที่ว่าเจ้าสามารถพูดคุยกับจอมกษัตริย์แห่งจักรวาลได้ทุกเวลา ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใด ลูกเอ๋ยจงซาบซึ้งกับสิทธิพิเศษอันแสนอัศจรรย์นี้เถิด แม้นเราจะยิ่งใหญ่กว่าเจ้ามากมายนัก แต่เรากำลังสอนความคิดของเราให้แก่เจ้า เมื่อเจ้าเข้ามาใช้เวลากับเรา ความคิดของเราก็จะค่อยๆเสริมสร้างความคิดของเจ้า พระวิญญาณของเราคือผู้กำกับกระบวนการนี้ บางครั้งพระองค์ก็นำให้ข้อพระคำ ผุดขึ้นในความคิดของเจ้า และบางครั้งพระองค์ก็ให้เจ้าได้ยินเราพูดกับเจ้าโดยตรง สิ่งนี้ จะช่วยเสริมสร้างให้จิตวิญญาณของเจ้าแข็งแกร่ง และเตรียมเจ้าให้พร้อมเผชิญกับสิ่ง บนเส้นทางชีวิต ลูกเอ๋ยจงใช้เวลาที่จะฟังเสียงของเรา จงถวายเวลา อันมีค่าของเจ้าเป็นเครื่องบูชาแต่เรา แล้วเราจะเทพรลงมาเหนือเจ้าอย่างมากมาย เกินคำทูลของเจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ให้เรามาฟังในข้อพระคำในอิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 8 ข้อ 9 เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น โคโลสีบทที่ 4 ข้อ 2 จงอุทิศตัวในการอธิษฐานจงเฝ้าระวังในเรื่องนี้ด้วยการขอบคุณ สดุดีบทที่ 116 ข้อ 17 ข้าพระองค์จะถวายเครื่องบูชา ขอบพระคุณแต่พระองค์และร้องออกพระนามพระยาเวห์อาเมนขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและเมตตาห่วงใยลูกๆทุกคนพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาอวยพระพรให้ลูกทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์มีความสุขมีกินมีใช้ไม่อดอยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์เจ้าข้าให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานการเงินและพ้นจากปัญหาในครอบครัวลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและเมตตาต่อ ลูกทุกคน ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ